สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้ถึงคราวราศีกุมแล้วค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ จักรวาลคะช่วยบอกเรื่องราวดวงชะตานะคะของ ชาวลัคนาหรือราศีกุมตามโหราศาสตร์ตะวันตกด้วยไพ่รายสัปดาห์ 5 ใบค่ะ โอ้โอ ดูกันก่อนนะคะว่าใช่ไพ่ของคุณหรือเปล่า จักรวาลคะถ้าไพ่ทั้ง 5 ใบนี้ใช่เรื่องราวดวงชะตาของชาวกุม ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โอเค ไม่ใช่นะคะ อ๋อ ค่อยชั่วหน่อยเนาะว่า The Death นั่นขึ้นนะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ <coughs> เสียงแม่หมอจะแหบๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวดวงชะตานะคะ ของชาวกุมค่ะ ด้วยไพ่รายสัปดาห์ 5 ใบค่ะ มาดูกันนะว่าใช่หรือเปล่านะคะ จักรวาลคะใช่ไพ่ของชาวราศีตุลหรือเปล่า ของชาวราศีกุมหรือเปล่าคะ ถ้าใช่นะคะ ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ มาดูกันนะ ขอเคลียร์ไพ่ทุก clarify ไพ่ทุกใบนะคะ ให้ชาวกุมค่ะ ใบแรกค่ะ Ten of Cups Reverse ค่ะ ใบที่สองค่ะ The World ใบที่สามค่ะ Five of Cups Reverse ค่ะ ใบที่สี่ค่ะ The High Priestess ค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ Eight of Swords ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยค่ะ ไพ่สองใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวกุม สองใบนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นไพ่สรุปหรือ Main Energy นะคะ ดูเรื่องทั่วไปกันก่อนเลย ช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับ ครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ อาจจะแบบ ออกมาข้างนอกนะคะ อาจจะอยู่กำลังท่องเที่ยวนะคะ อยู่ได้เนาะ พวกเดินทางไกล ไปเที่ยวรอบโลก หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะในช่วง สัปดาห์นี้เนี่ย รู้สึกว่าคุณจะค่อนข้างจะอึดอัด ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่าแบบ เหมือนมีอะไรมาผูกคุณอยู่เนาะ มีอะไรมาปิดหูปิดตาคุณอยู่อะไรประมาณนี้อึดอัดนะคะ ทีนี้มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเสียไปซะทุกอย่างเนาะ ก็คือใครก็ตามที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาแบบ เรื่องราวที่แบบรู้สึกผิดนะคะ รู้สึกผิดกับตัวเองหรือรู้สึกผิดกับคนอื่นก็ได้นะคะ คุณในสัปดาห์นี้คุณรู้สึกว่าแบบ คุณเริ่มที่จะ ไม่อยากจะรู้สึกผิดอีกต่อไปเนาะ ไม่อยากจะรู้สึกโทษตัวเองตลอดเวลาหรือว่า เสียดายนะคะในเรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาในชีวิตคุณเนาะ ก็คือไม่อยากจะเสียดาย ไม่อยากจะเสียใจอะไรอีกแล้ว อยากจะ move on นั่นแหละ ประมาณนั้น ส่วนไพ่ใบนี้เนาะ เป็นไพ่ The High Priestess นะ ก็คืออะไร เป็นไพ่พระนั่นเอง ก็คือ จะบอกได้ว่าอาจจะเป็นช่วงดวงชะตาที่เป็นพระคุ้มครองคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้คุณแบบ มีพลังงานที่ดีขึ้นมาได้เนาะ จากเดิมอาจจะมีแต่แบบเป็น negative energy นะ เป็นพลังงานลบ อยู่ที่ตัวคุณตลอดเวลา แต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พระคุ้มครองนะคะ สวดมนต์ไหว้พระได้ขอพรพระได้นะคะ แล้วก็บางคนน่ะก็จะเป็นลักษณะเหมือน ได้ อะไรดีๆนะ เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีแต่พลังงานของตัวคุณเองนี่แหละที่อาจจะมีเรื่อง น้อยอกน้อยใจหรือว่าเรื่องเงินขาดมือนะคะ ไม่สมดุลกันก็คือยังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่เนี่ย จะบอกว่า ช่วงสัปดาห์นี้เนาะก็จะเริ่มมีข่าวดีอะไรนะคะ ให้เข้ามาในชีวิตคุณบ้างแล้วนะคะสำหรับชาวกุมเนาะ ไม่ได้ specific ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ แต่บอกว่าเป็นข่าวดีก็แล้วกันนะ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะ ถ้าสิ่งที่หมอกำลังจะพูดไปไม่ใช่เรื่องราวของ ชาวกุม ความคิดของชาวกุมที่มีต่อคู่รักของคุณก็จะเป็น ตรงกันข้ามนะคะ จะเป็นความรู้สึกของคู่รักของชาวกุมที่มีต่อชาวกุมนั่นเองนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้อาจจะรู้สึกเหมือนว่ายังผูกพันนะคะกับแฟนเก่าอยู่นะคะ อาจจะเป็นสามีเก่า อาจจะเป็นแบบคนเคยเดทกันมาก่อนอะไรเงี้ย ก็คือ คุณยังลืมคนเก่าไม่ได้ว่างั้นเถอะนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันคุณอาจจะมีแฟนอยู่นะ คุณก็จะ เหมือน ยังคงผูกพันน่ะกับคนรักเก่าอยู่นั่นเองนะ ทีนี้ไพ่ใบที่2คืออะไร เป็น The World นะคะ ก็คือว่า มันเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณ กับเขาเนี่ยมันมีคำว่าเป็นไปไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กรณีที่1เพราะว่าความเป็นไปไม่ได้นี่แหละ คุณเลยรู้สึกว่า คุณเป็นโสดดีกว่าเนาะสบายใจกว่านะ ก็แบบถึงแม้มันจะเหงาหน่อยนะ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าแบบ ไปเป็นทุกข์กับเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะ กรณีที่2เป็นลักษณะกลับกันค่ะ ก็คือว่าคุณเนี่ยจะรู้สึกว่าฉันเป็นโสด ก็ดีแล้วนะ ก็คือแบบถึงจะเหงาบ้าง แต่ก็ เลือกที่จะเป็นโสดดีกว่านะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตอิสระมันดีกว่า เราก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ กรณีที่3คืออะไร กรณีที่3ก็คือคนที่มีแฟนอยู่นะตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าอยากจะเป็นโสดขึ้นมาซะงั้นนะ เช่นนั้นล่ะค่ะ ทำไมถึงอยากจะเป็นโสดเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็คือไพ่ Main Energy เนาะ บอกก่อนว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นโสด ไพ่ Main Energy น่ะบ่งบอกถึงการน้อยใจการแบบ ที่อีกฝ่ายหนึ่งเขา ไม่ค่อยจะมีเวลาให้คุณเนาะ เป็นลักษณะน้อยใจเอามากๆเลยนะคะ แล้วก็ อึดอัดด้วยที่ถึงแม้ว่าจะน้อยใจอะ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้แม่หมอว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณแบบอยากจะโสดอีกรอบหนึ่งเนาะ เป็นโสดอย่างดีสักกว่าอะไรเงี้ย แต่บางคนก็เป็นลักษณะ โสดอยู่นะ แล้วก็ยังลืมใครไม่ได้สักคนนึง แต่ว่าก็มีความผูกพันมากๆกับ อีกคนนึงนะคะ ซึ่งไม่ใช่คนปัจจุบันเข้าใจแม่หมอใช่ไหมคะ มีแฟนเก่าแล้วก็มีแบบ แฟนเก่าอีกทีหนึ่งอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้น ทีนี้ไพ่นะคะไพ่สองใบนี้คืออะไรจะบอกว่า ใบแรกสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะก็คือบางคนเป็นลักษณะไม่อยากจะมองกลับไปข้างหลังแล้วอยาก move on นะคะ บางคนเป็นลักษณะรู้สึกผิด ที่เคยทำอะไรลงไปไม่ดีบางคนเป็นลักษณะที่ รู้สึก เสียดายนะคะในความรักที่มันล้มลงไปแต่ว่า คุณเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงที่พูดมาก็คือคุณไม่อยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วคุณอยากจะ move on แล้วอยากจะ move on แล้วนะคะแล้วก็อยากจะนำความรักดีๆเนี่ยไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น หนึ่งในแฟนเก่าของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ทีนี้ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะบอกว่า คุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแฟนแล้วในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็ บางคนก็เป็นลักษณะที่ ไม่คิดจะมีแฟนเป็นแบบแปลความตรงกันข้ามเลยก็ได้ก็คือแบบแต่งงานช้าก็คือแบบยังไม่ อยากจะคิดเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเพราะมันเป็นไพ่พระนะ ก็ เป็นแบบนั้นได้เช่นเดียวกันนะคะก็คือแบบ ไม่อยากมีแฟนนั่นเองนะก็คือแบบ จริงๆเรียกว่าไม่อยากมีแฟนเหรอเรียกว่าแบบมีแฟนก็ได้แต่ว่าไม่คิดถึงขั้นแบบแต่งงานอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า เหมือนตัวเองอาจจะไม่เชื่อเรื่องของการแต่งงานหรืออะไรแบบนี้นะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่า คุณอยู่คนเดียวก็ได้ว่างั้นเถอะคุณอยู่คนเดียวก็ได้จะอะไรก็ได้คุณอยู่คนเดียวก็ได้หรือกรณีที่2เลยนะคะเพราะว่าความที่เขาของคุณเนี่ย มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ฉันโอเคนะงงไหมอ่ะก็คือเป็นคนที่ลักษณะที่เขามีแฟนแล้วเราก็เลยตัดใจได้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่มีแฟนเราจะรู้สึกว่าเราโหยหาเขาแล้วก็อยากจะอยู่คู่กับเขา แบบนี้นะคะแต่ว่า สำหรับคุณเองเนี่ยคุณรู้สึกว่ายังไงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะก็ถ้าเธอมีแฟนอะมันก็ทำให้แบบ โอเคเราไม่ต้องคุยกันเนาะหรือว่าเราไม่ต้องเป็นแฟนกันเพราะว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วเนาะ เราก็จะทำให้คุณได้ตัดใจง่าย มากกว่าที่เขาเป็นโสดนะคะ ก็สรุปว่าคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะเลิกบ้างไม่ต้องตกใจมันเป็นเพราะว่าคุณแบบน้อยใจเนาะหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาน้อยใจแต่ว่าจะยังไม่มีการเลิกกัน นะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะส่วนคนโสดก็คือ ต้องบอกว่าก็ยังโสดต่อไปถึงแม้ว่า ไพ่ commitment จะขึ้นนะ แม่หมอก็คิดว่าคุณน่าจะโสดเหมือนเดิมนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอึดอัดซะมากกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสำรับหนึ่งนะคะ มาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เป็นยังไงนะคะ จักรวาลค่ะช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวกุมและคู่รัก ด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ แม่หมอว่าคุณอาจจะสับสนสุดๆในช่วงนี้นะคะ ตะกี้พูดถึงแฟนเก่า ไพ่แฟนเก่าก็มา จักรวาลคะช่วยบอกหน่อยค่ะว่าไพ่ทั้ง5ใบนี้ใช่ความสัมพันธ์ของชาวกุมและคู่รักหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โอเคค่ะ แม่หมอรู้สึกได้ว่าคุณเนี่ยสับสนสับสนนะสับสน เอาอันนี้ก่อนเลย ก่อนอื่นแม่หมอกำหนดให้ไพ่2ใบนี้เป็นของคุณ A นะคะ2ใบนี้เป็นของคุณ B นะคะ แล้วก็ไพ่ตรงกลางคือความสัมพันธ์ระหว่างคุณ2คน ชาวกุมสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นคุณ A หรือคุณ B ได้ตามคำทำนายที่แม่หมอกำลังจะพูดไปค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของฝั่งตรงข้ามนะคะ ตอนนี้ชาวกุมคุณสับสนในตัวเองอย่างมากเลยอะ่ะ มันมีความรู้สึกว่าคุณมีความกลัวนะ แล้วก็ดูเหมือนแบบ ยังมองอะไรไม่ชัดเจนนะ มันเป็นลักษณะเหมือนมีการโกหกกันในความสัมพันธ์นี้ ในขณะเดียวกัน ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เหมือน คุณโกหกไม่ได้ หรือว่าเขาเรียกว่าความจริงมันเปิดเผยเนาะ หรือว่าคุณอาจจะไม่อยากโกหกแล้วนะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้สับสนสับสนนะ กลัวก็กลัวแต่ก็อยากจะบอกความจริงว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงนะ แบบนั้นล่ะค่ะ แล้วก็ ส่วนคุณบีนะ คุณบีรู้สึกยังไงบ้าง คุณบีเนี่ยออกแนวแบบเริ่ม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าคนนี้แหละคือเนื้อคู่ของฉัน คือคุณมีแบบ มีเซนส์นะว่าคนนี้คือคู่ของเราอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณ ไม่เชื่อในเซนส์ตัวเองอีกแล้วนะ แล้วก็เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่า คุณอาจจะเจ็บมามาก แล้วก็ยังเจ็บอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เองอ่ะ คุณก็เป็นลักษณะที่แบบ กรณีที่1 แกล้งตายในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าเขาจะแบบ ส่งข้อความหาหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณแบบเงียบกริบเลยนะ ส่วนกรณีที่2ก็คือเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบมีปัญหานะในเรื่องจิตเวชแล้วนะคะ ก็คืออาจจะซึมเศร้านะคะ นอนไม่หลับตอนกลางคืน บางคนเป็นแพนิค บางคนเป็น anxiety เนาะ แล้วก็ไพ่ของคุณระหว่าง คุณกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์คุณระหว่างคุณสองคนก็คือเหมือนมีมือที่3เข้ามา ซึ่งก็คือแฟนเก่านั่นเองนะ คือคนหนึ่งก็คิดว่าอีกคนกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเรียบร้อย ส่วนอีกคนหนึ่งก็โกหกว่าตัวเองน่ะ กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าแล้วเนาะ แต่ว่า ด้วยความที่การแปลทั่วไปเนาะแม่หมอก็ จะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องแฟนเก่าก็แล้วกันแม่ยังไม่อยากจะฟันธงนะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดจากการโกหกอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าดูแววแล้วก็คือมีคนคนนึงโกหกนั่นแหละนะ ทีนี้ เรามาดูข้อความกันนะคะ มาดูกันว่าคุณ B คุณ A อยากบอกอะไรคุณ B คะหนึ่งข้อความค่ะ คุณ A อยากบอกอะไรคุณ B ตอนนี้คะ บางคนนะมีความลับในความสัมพันธ์ด้วยนะ คุณเป็นแฟนกันเนี่ย ก็คือให้ระวังว่าคนนึงเนี่ยแอบไปมีความลับอยู่นะ We were always meant to meet. It was like written in the stars นะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นคู่ที่แบบ สมควรจะพบกัน คือตอนไหนก็ตามอะเราสมควรจะพบกันในอดีต เพราะว่ามันถูกขีดเขียนมาด้วย ดวงดาวเนาะในดวงดาวคือหมายถึงว่า ดวงชะตาได้กำหนดมาแล้วเนาะว่าเราจะต้องเจอกันนะ ประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่คุณ A อยากบอกคุณ B เนาะเพราะคุณ A ก็ถึงจะกลัวนะ แต่ว่า ก็มีความโรแมนติกค่ะอยู่ในตัวเองนะ ถึงแม้จะกลัวหรือว่ามองอะไรไม่ชัดเจนก็ตามนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าคุณ B ค่ะ คิดยังไงกับคุณ A ค่ะ คุณ B คิดยังไงกับคุณ A ค่ะ คุณ B คิดว่า we both know I am not the one for you เราทั้งคู่รู้นะว่าเราอ่ะไม่ได้เป็น ที่หนึ่งของกันและกันหมายถึงฉันนะ เรารู้ว่าฉันอ่ะไม่ได้เป็นคนคนนั้นของเธอเนาะ เพราะว่า I'm not the one for you นะคะ ก็คือ โอ้ คือคุณบีเนี่ยไม่เชื่อในพรหมลิขิตอีกต่อไปแล้วอะทั้งที่คนหนึ่งเชื่อเรื่องพรหมลิขิตมากๆอีกคนหนึ่งเริ่มไม่เชื่อในพรหมลิขิตแล้วนะ ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเจ็บมามากนะมันก็เลยแบบเป็นแบบนี้นะคะ นี่มาขอคำแนะนำหนึ่งใบค่ะให้ กับชาวกุมภ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ขอหนึ่งใบค่ะ New Love เขาบอกว่า New Love person has stir your romantic feeling นะ ก็คือเป็นได้หลายแบบนะ ก็คือคนใดคนหนึ่งอาจจะไปเริ่มคุยกับคนอื่น ได้นะคะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ย ไปโกหกนะคะว่า ตัวเองไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเป็นแฟนกับคนอื่นแล้วอะไรเงี้ย แม่หมอก็ยังคิดแบบนั้นอยู่นะ มา clarify ให้ New Love สักหนึ่งใบแล้วกันนะคะ ขอ clarify ให้ New Love ค่ะ ให้ New Love คืออะไรคะ ก็คือว่ามีคนใดคนหนึ่งนะที่แบบ เป็นเด็กในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ในความสัมพันธ์นี้นะ ก็เลยเหมือนแบบ ไปเริ่มคุยกับคนใหม่อะไรแบบนี้นะ เช่นนั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังอย่างที่บอกไปว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าคู่รักของคุณอาจจะนอกใจนะ มีความลับกับคุณ ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นคู่กันก็คือ ไม่มี communication กันนะคะ ต่างคนต่างก็คิดว่าอีกคนหนึ่งไปมีอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่า มันก็มีกรณีที่3เนาะที่แบบ รู้ทั้งรู้ว่าจริงๆแล้ว เรื่องระหว่างเราสองคนเป็นยังไง แต่ว่าคนหนึ่งเลือกที่จะไม่เชื่อ ในพรหมลิขิตอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเหน็ดเหนื่อย มันเจ็บปวดมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ ก็เพราะว่าเหมือนคนใดคนหนึ่งอะทำงานในความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลา โดยที่คนหนึ่งเนี่ยมัวแต่เล่นเจ้าชู้ไปเรื่อยนะคะ ก็เลยแบบ ทำให้สุดท้ายเนี่ยต้องจบลงแบบนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับชาวกลุ่มทุกท่านนะคะ ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ